มันจะไหลเข้าจนได้ลูกบอลกระดาษ เนาะ ต่อไป รุ่นใหญ่จันทิพย์ ควานเชียวแกล้งกันโพดไก่โพด โอ้ให้เกิดน้ำเขาแน่เตะเขาน้ำเขาแน่ เอาทีมเชือกใหญ่แกล้งครับผมมาไกลๆครับมาแล้วสับเท้าปั่นลูกนี้เรียบร้อย เกิดแล้วครับเกิดแล้ว จันทิพย์ทำได้ครับวันนี้ครับประตูที่4จ้า ประตูโอ้ เอามาเป็นเป่ากางเกงขาดเลยที กางเกงยีนโอเคครับผม ตามเกงยีนเลย เรียบร้อย ระวังระวังครับผมดูแลตัวเองด้วยอ่ะต่อไป ครับเชือกนี้นะครับก็จะเป็นช้างแฝดนะแฝดพี่กับน้องทองคำครับ หนุ่มหล่อของเราทองคำ โอ้โห ชนเสาประตู ตีได้สวยตีได้ดี โดนศีรษะโดนหัวไม่ได้เดียวทั้งหมดเป็นทางเสาประตูต่อไปนะครับคู่แฝดมาต่อแล้วทองแท่งครับ มาต่อด้วยนะครับแฝดน้องกับทองแท่งครับอายุห่างกันแค่1 ชั่วโมงคุณผู้ชมครับผม ทองคำเป็นพี่ทองแท่งเป็นน้องนะตอนนี้อายุได้12 ปีแล้ว ช้างแฝดนะ ตรงตรงเลยครับตรงตรงเลยครับ ไปลูกนี้โอ้โห ของช้างเอาเปลี่ยนตัวเลย เอายอดทองกันหน่อยยอดทองกันหน่อยจ้าผู้รักษาประตูมาเชือกไหนจะเป็นเชิญเชิญเชิญครับผมมา ได้ส่งท้ายแล้วท่านได้ดูได้เห็นนะครับจากฝีเท้าของน้องยอดทองครับผม น้องสุพจน์ <laughs> มาแล้วสุพจน์ทีมแก๊งเราเอง รู้เชิงกันครับรู้เชิงฮะ นะครับมาดูยอดทองครับผมส่งท้ายปิดท้ายได้ไหมให้โอกาส2 ครั้งยอดทองครั้งแรกดูก่อนครับทำได้เปล่า1 2 3 2เตะครับ เข้าไปยาวโอ้โห สุพจน์ก็ไม่ธรรมดาครับตีขาหลัง ไม่ง่ายครับไม่ง่ายยอดทองไม่ง่ายแล้ว ไม่ง่ายเลยแบบนี้ดู <laughs> ดูอีกครั้งดูอีกครั้งครับครั้งที่สอง ครับดูครั้งที่สองน้องนะครับยอดทองโชว์สุดท้ายเชือกสุดท้ายครับผมปิดท้ายด้วยเชือกนี้จบได้หรือเปล่า จบได้หรือไม่ ไปครับ โอ้ อัดก็เลยโอเคก็ประมาณนี้อันก็ทุกคนผมขอเสียงปรบมือก็เป็นกำลังใจและแฟนเชียร์นะครับผมเชียร์ขอบคุณนักเที่ยวท่านที่มาเยี่ยมเยียนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับการแสดงช้างนะครับรอบ แรกประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ก็ ตอนนี้ให้นักแสดงกับผมไปนะครับ
โอ้ยระวังลูกจะหงายนั่น